Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน สามารถสกัดจับชาวกัมพูชา ที่เข้ามาลักลอบทำไม้ในฝั่งไทยได้หนึ่งคน และสามารถหลบหนีไปได้สองคน ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน สองสองสี่สอง สามารถจับกุมชาวกัมพูชา ที่กำลังเข้ามาทำไม้ในประเทศไทยได้หนึ่งคน ชื่อนายรอดเมาอายุ ยี่สิบห้า ปี อาศัยอยู่บ้านภูมิโอสวาย ตำบลคุ้มโอสวาย อำเภอโศกตอเปรียงปราสาท จังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชา และสามารถหลบหนีไปได้สองคน เจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด เลื่อยตัดหนึ่งปื้น หัวไฟหนึ่งอัน สายสะพายสำหรับสะพายไม้สามอัน ผ้ายางกันฝนหนึ่งผืน กระเป๋าเป้หนึ่งใบ เชือกไนล่อนแปดเมตรหนึ่งเส้น เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหตุเกิดบริเวณป่าพนมสวายทางทิศเหนือช่องมังจา ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ทับซ้อนเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งขวาห้วยศาลา ท้องที่ตำบลกันทม อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ หนึ่งกิโลเมตร เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกันทม อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดเก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์